หัวใจสำคัญเลยนะ หัวใจสำคัญเลยนะ ของการทำ IG ปี 2025 คือการที่เราทำคลิปนะ step ถัดไป step ถัดไปจากตรงเนี้ยอีก step เนี้ย อันเนี้ยมันใช้ประสบการณ์ใช้การเรียนรู้ แต่วันเนี้ย ทุกคนกำลังจะมาเริ่มต้นใช่ไหมทุกคนกำลังจะมาเริ่มต้นกับโค้ชจะมาเริ่มทำ IG กับโค้ช โค้ชกำลังจะจับมือทุกคนทำโค้ชเลยบอกว่าถ้าวันนี้เป็นมือใหม่ แนะนำให้เริ่ม step นี้ก่อนนะคะ เป็น step แรกนะทุกคนนะ ที่มันจะช่วยให้คุณสามารถมีรายได้ โค้ชบอกเลยว่า ไม่ว่าจะขายของสร้างตัวตนนะคะ ทุกคนนะ คุณก็ใช้วิธีการนี้ได้หมดเลยนะคะ ใช้วิธีการนี้ได้หมดเลยนะ ข้อแรกนะคะก็คือวันนี้เดี๋ยวโค้ชจะเล่าให้ฟังหมดทั้งหมดก่อน อันดับแรกนะคะ วันนี้ ต่อไปปีหน้าเนี่ย ถ้าเราอยากจะมาขายของใช่ไหมอันดับแรกคุณต้องทำคลิปก่อน เป็นด่านแรกที่คุณต้องทำนะ คือคุณต้องทำคลิปก่อน นะ โดยการใช้คลิป reel คลิป reel เนี่ยมันเหมือน TikTok ตอนนี้ถ้าใครที่หันมาทำใน IG เนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันมาถูกแล้ว ฉันเริ่มมาถูกแล้ว ฉันเริ่มรู้แล้วว่าตอนนี้ ฉันกลับมาทำ IG และอยากจะมาตั้งป้อมหรือว่าอยากจะมาเริ่มต้น IG เนี่ยคือมันเป็นเวลาที่ถูกต้องมากนะทุกคนนะ ถ้าถามโค้ชเพราะว่าอะไร เพราะว่าโค้ชเนี่ย ทำล้านวิวมาแล้ว ไม่ได้ยิงแอดด้วย จากการที่ทำคลิป reel โค้ชเลยสามารถมาพูดได้ไง ว่าทำยังไงคุณถึงจะมีล้านวิวแบบโค้ช นะ ก็คือทำให้คนเห็น ถ้าวันนี้คุณไม่ทำ IG Reel คุณก็ต้องยิงแอดหรือ Facebook Reel เพราะคลิปนี้คุณสามารถเอาไปทำทั้ง Facebook ทั้ง IG ได้ นะ ในคลิปนี้นะ อันที่สอง เนี่ย อันที่สองนะคะก็คือจำเป็นมากๆใน IG เนี่ยนอกจากที่เราเนี่ยทำคลิป reel แล้ว เราจะต้องทำโปรไฟล์ให้สวยด้วย ถ้าใครสนใจอยากจะทำโปรไฟล์ให้สวยก็ทักแอดมินไปได้เลยนะคะ ก็จะมีคอร์สเฉพาะให้ มันจะมีวิธีการแต่งรูปนู่นนี่นั่น mood and tone แต่ถ้าเบื้องต้นเรียนคอร์สนี้ไปก่อนแล้วไปลงมือทำนะคะ แล้วก็ในไอ้ตรงเนี้ยมันคือการทำโปรไฟล์นะคะ ทุกอย่างมันคือคอนเทนต์อันที่ 1 อันที่ 2 อันที่ 3 อันเนี้ยคือคอนเทนต์ถ้า ส่วนมากคนจะคิดว่าสมัยก่อนอ่ะเขาโค้ชพูดก่อนสมัยก่อนคิดว่าคอนเทนต์คืออะไรคอนเทนต์คือเราคิดว่าแค่คลิปที่เรายิงแอดไปใช่ไหมคลิปที่เรายิงแอดไปคือเราเรียกว่าคอนเทนต์แล้วไม่ใช่ใน IG ไม่ใช่ ใน IG จะต้องประกอบด้วยคอนเทนต์อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวโค้ชจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ ก็หลักๆเนี่ยเราทำคลิปให้เกิดการมองเห็นทำโปรไฟล์ให้สวยรีวิว ต้องมีรีวิวนะทุกคน วันนี้คุณต้องทำเนี่ยสองอย่างเนี้ยสามอันเนี้ยคุณต้องทำให้หนักเลย เพราะว่า ตอนแรกคุณทำให้เห็น แต่ step ที่2 step ที่3เนี่ยคือทำให้คนสนใจแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาอยากจะกดติดตามคุณ เราต้องมีรีวิวที่ชัดเจน แล้วอันที่4นะคะก็คือเวลาที่คนเข้ามาใน IG ของคุณ โค้ชจะให้สูตรนี้ว่าให้คุณพยายามเนี่ยสะสมลูกค้าใน Line OA ให้ได้มากที่สุด นะพยายามสะสมลูกค้าของคุณให้ได้ Line OA เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้ ใน IG เราอ่ะจะโดนปิดวันไหน เราจะโดนปิดร้านวันไหน แต่ใน Line OA คือถ้าคุณไม่ได้ขายแบบของผิดกฎหมายมากๆเนี่ย อันเนี้ยคุณไม่โดนปิด แล้วก็ที่สำคัญ safety สุดนะคะ safety สุดเลยก็คือพยายามเก็บเบอร์โทร contact ลูกค้าพยายามเก็บไว้ใน Excel นะคะ เพื่อเราจะได้ทำ CRM ต่อนะ อันนี้โค้ชจะมาบอกทุกคนว่าแนะนำว่าให้คุณเนี่ย ทำ CRM ต่อก็คือใน Line OA เนี่ยถ้าคนที่เคยบล็อกเรา อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าคนที่เคยบล็อกเรา เราก็สามารถยิงแอด retarget กลับไปหาเขาได้จาก Line OA นะคะ อันเนี้ยมันก็จะเป็นเทคนิคที่ค่อนข้าง advance นิดนึง แต่วันเนี้ยเราเริ่ม step แรกก่อน แต่มีคำถาม มีคนมาถามว่าโค้ชคะแล้วถ้าเริ่ม ยิงแอดไลน์เลยได้ไหมโค้ชไม่แนะนำโค้ชไม่เชียร์ นะ คุณต้องเอาคนเนี้ยคุณต้องไปเอาคนมาจาก IG แล้วค่อยมาปิดการขายใน LINE โค้ชจะไม่เชียร์ว่าเฮ้ยเนี่ยมาขายใน LINE เลยอันเนี้ยไม่เชียร์ยิงแอดเพราะว่า คนใน LINE เนี่ยถ้าไม่ได้มาจาก IG นะคือโค้ชเนี่ย test กับลูกศิษย์ที่ยิงแอดเป็นแสนอะคือไม่ work ถ้ายิงแอดหาลูกค้าใหม่ใน LINE ไม่ work แต่ถ้าเราดึงคนจาก IG มาแล้วเรามา retarget ใน IG อันเนี้ย work กว่านะคะ อันนี้โค้ชเลยเห็นไหมเข้าใจเลยใช่ไหมว่าทำไมโค้ชถึงให้ทุกคนเนี่ยมายิงแอดใน LINE โทษที เริ่มต้นทำ IG ก่อน เพราะ IG ลูกค้าดีต่อให้เขามาบล็อกคุณ คุณก็สามารถยิงแอดกลับไปหาเขาได้ หรือบางทีเนี่ย ถ้าเราทำคอนเทนต์ใน IG ดี เดี๋ยวเขาก็ปลดบล็อกเรา จะเป็นอย่างนี้คนใน IG จะเป็นอย่างนี้นะคะ ปี 2025 โค้ชพูดเลย อยากประหยัดงบยิงแอดต้องทำคลิป reel แล้วคุณจะสามารถอยู่ได้แล้วก็อยู่รอด เพราะถ้าวันนี้ใครที่เคยขายของอยู่จะรู้เลยว่าถ้าเราอ่ะยิงแอดแล้วเรา เขาเรียกว่ายิงแอดแล้วเราเนี่ย ยิงแอดอย่างเดียวยิงแอดอย่างเดียวไม่รอด เพราะค่าแอดแพง ปีหน้าค่าแอดยิ่งแพง นะคะ ถัดมา คอนเทนต์ใน IG Funnel นะคะIG ประกอบด้วยอะไรบ้าง โค้ชบอกเลยว่าด่านแรก กรวยแรกนะคะก็คือเราต้องหาลูกค้าใหม่ใช่ไหมโค้ชจะบอกอย่างนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นมือเก่ามือใหม่ โค้ชเป็นเซลล์มาโค้ชรู้เลยว่าหน้าที่โค้ชคือโค้ชจะต้องหาคนใหม่เข้ามาในกรวยโค้ชให้ได้ทุกวันทุกวันทุกวัน เพราะว่าอะไรเพราะคุณลองสังเกตคุณก็ดูว่าวันนี้ที่คุณจ่าย999 บาทมาเนี่ยคุณใช้เวลาที่อยู่ใน IG โค้ชศึกษาโค้ชเนี่ยใช้เวลานานไหมใช้เวลา มันแบบน้อยมากๆเลยนะที่คนจะซื้อของของคุณเลยอะ ในครั้งแรกตั้งแต่ที่เห็นคลิปคุณไม่มีทาง ยิ่งตอนนี้แบบ 1% อะ ประมาณ 1% อะน่าจะประมาณ 1% อะที่เห็นคุณแล้วก็ซื้อของของคุณเลย ดังนั้น ถ้าวันนี้คุณอยากจะ ทำให้คุณสามารถอยู่ได้แล้วก็ที่สำคัญคือจากใจโค้ชเลยนะเพราะว่า 3-4 เดือนแหละที่โค้ชไม่ได้ยิงแอดยิงก็ยิงน้อยมากทุกคนยิงเพื่อแบบ test ad เฉยๆอย่างเงี้ยคือยิงแอดไม่ถึง 5% อะของยอดขายอะไม่ถึงเลย 3% เองมั้งยิงน้อยมาก แต่โค้ชอะใช้รีวฟรีใช้รีวก็คือใช้การมองเห็นของคลิปเนี่ยอันเนี้ยใช้เนี่ยให้คนเห็น ถ้าวันนี้ลองกลับไปเช็คดูนะว่า ตอนเนี้ย reach ใน IG ของคุณเนี่ย ถ้าคุณอยากได้500บ้าน อันเนี้ยมันอาจจะเป็นสินค้าที่ราคา 5,000 10,000นะโค้ชยกตัวอย่างอันเนี้ยมันเป็นคอร์สออนไลน์อันเนี้ยมันเป็นทฤษฎีของคอร์สออนไลน์แต่ถ้าสมมติสินค้าของคุณเนี่ยไม่ได้แบบจับต้องยากแบบโค้ชอย่างเงี้ย อาจจะได้เยอะกว่านี้แต่อันเนี้ยโค้ชยกตัวอย่าง โค้ชต้องเพิ่ม reach การมองเห็นของโค้ชใช่ไหมคือให้ได้5ล้านก็คือโดยใช้คลิป reel ถ้าวันนี้เราไม่ยิง ad เราก็ต้อง ทำคลิปทุกวันนะคะแล้วคนเนี่ยที่โค้ชบอกว่าหลายคนจะคิดว่า คอนเทนต์ IG คืออะไรคอนเทนต์ของ IG ทุกคนจะชอบคิดว่าเฮ้ยเนี่ย ทำคลิป แค่ยิง ad อย่างเดียว ไม่ใช่ ในนอกจากที่เราทำคลิป reel แล้วเราจะต้องทำเป็นโพสต์อัลบั้มด้วยเพื่ออะไรเพราะถ้าคนเห็นคุณ ลูกค้าใหม่เห็นคุณเขาจะเข้ามาดู IG ของคุณเข้ามาศึกษาเวลาที่เราจะทำแบบว่า how to ที่ลูกค้าชอบ คนเห็น เหมือนคุณลองสังเกตว่าตอนนี้โค้ชเนี่ยทำคลิป IG ของโค้ชใช่ไหมแล้วก็ทำให้มาทำโพสต์อัลบั้มแล้วก็สอน แล้วก็มีลงรูปเดี่ยวบ้าง แล้วก็สิ่งที่เราต้องทำด้วยก็คือเราต้องลงสตอรี่ ทุกวัน นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำ CRM วันนี้อยากได้เปิดการมองเห็น 5 ล้าน คนมาดูโพสต์อัลบั้มของคุณอาจจะอยู่แค่ 50,000 500,000 คนมาดูรูปคุณอาจจะอยู่ 50,000 คนดูสตอรี่ของคุณอยู่ที่ 5,000 คุณอาจจะขายได้อยู่ที่แค่ 500 อันนี้มันเป็นเคสที่สินค้าเหมือน อันนี้เป็นสินค้าแบบโค้ช เป็นสินค้าแบบว่าแบบคอร์สเนี่ยโค้ชจะเป็นเคสนี้ โค้ชเลยต้องทำคลิปทุกวันไงทุกคนเข้าใจใช่ไหมคือวันนี้คนเนี้ยเห็นคลิปเราเขายังไม่ซื้อเราหรอก เขาก็ต้องเอาตัวมาฝังอยู่ใน IG ของเรา แล้วก็ดูเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ค่อย พัฒนาเนี่ยเราหน้าที่เราก็คือทำคลิปรีวเพื่อดึงคนเหมือนเราแจกโบรชัวร์ไปหาคน แล้วก็ดูไหมดูไหมดูไหม ค่อยๆคนจะค่อยๆค่อยๆดูไปเดี๋ยวสไลด์นี้โค้ชจะให้ทุกคนไปนะคะ จะได้ลองกลับไปดูนะ วันนี้สูตรตั้งต้นไม่ยากเลย อยากได้ 500 บ้าน1,000 บ้าน ยอด reach ของคุณตรงเนี้ย อันเนี้ย นะคะ อันนี้นะของคุณนะ จะอยู่ที่เนี่ย อันเนี้ยมันตัวเช็คเลย คุณจะต้องอยู่ที่ 5 ล้านขึ้นไป นะ คุณถึงจะได้1,000 บ้าน อันเนี้ยมันจะยากตรงนี้แหละ ดังนั้นถ้าเรายิงแอดอย่างเดียวอะ่ะโหทุกคนยิงแอดล้านหนึ่งตอนนี้นะ ถ้าคุณอยากเปิดการมองเห็น 1 ล้านบาทนะ ตอนนี้ค่าแอดอยู่ที่ 38,000แล้วถ้าคุณอยากได้ 5 ล้านอ่ะ คุณต้องยิงแอดกี่บาท แต่ถ้าคุณน่ะทำคลิปด้วยแล้วก็ยิงแอดด้วย 38,000ใช่ไหมอยากยิงแอดเพียวๆเลยนะ คลิปนั้นเลยนะ 38,000คูณ 5คุณต้องยิงแอดประมาณ 200,000 เกือบ 200,000 เลย แต่ถ้าวันนี้คุณอยากยิงแอดแค่ครึ่งหนึ่ง 95,000อย่างเงี้ย คุณต้องขยันทำคลิปเยอะๆ ให้มียอด reach ใน IG ของคุณ อยากให้คนเข้าถึงประมาณนี้ อันนี้มันเป็นสูตรที่โค้ชคำนวณมาแล้ว แล้วก็ส่วนมากใช้ได้ผล